เรียบร้อยกันละวันก็เถอะ กันกอทั้งนี่มันกันเก่ามาน่ะ
มาชม
โอ้ดู โอ้ หมดเลยมัดจุเนี่ยสิเนี่ย วู้
มาชมช่างนะครับ รีโนเวท รีโนเวท เตาเผาถ่านนะครับ
ปลดเกษียณแล้ว
เตาเผาถ่านนะครับใช้งานเยอะนะครับ แบบนี้เขาเรียกเตาอะไรครับพี่เยี่ยม เป็นซูเปอร์ซันไหม ไม่ใช่
ถังครึ่ง
ห้องโยคันเก็บบุรุษนี้ก่อน รถเตา
ใช้งานเยอะนะครับ พังนะครับ ก็เอามาซ่อมใหม่นะครับตัวนี้เป็นปล่อง ควันนะครับนะครับที่ออกมาจากจุดตรงนี้นะครับ นะครับ ฝั่งนี้เป็นห้องเชื้อเพลิงนะครับ ห้องเชื้อเพลิง ครับ ขออภัยนะครับย้อนแสงนะครับ
ข้อเสียคือมันถูกเนาะถ้ามันมีลูกจับผูกคือจะดีเนาะ ถ้าไม่รู้จะผูกนี่ดีเลย
ได้ทาน หลายรถพ่วงแล้ว มาดูโครงสร้างกันก่อนนะครับ แบ่งเป็นสองห้องเนาะพี่เยี่ยมเนาะ
ห้องเขาห้อง
ห้องห้องเผานะครับห้องเชื้อเพลิงนะครับนะครับ ข้างในก็จะเป็น เป็นรู
ทานห้องต้องต้องใส่ไม้ฟืนจะให้เฟืองถ่าน
นะครับเป็นรูข้างล่าง นะครับจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ ข้างบนนะครับ เป็นส่วนที่ความร้อนลอดไปนะครับ ห้องนี้เป็นห้องที่เราใช้ ใส่ถ่านนะครับ
ทางคุณเตาคุณอันนี้ซุปเปอร์ซัน
อ่าตัวนี้เป็นซูเปอร์ซันนะครับ เป็นปล่องไฟข้างบนนะครับ
เตาไร้ควัน
เป็นห้องเตาเผาถ่านนะครับตอนนี้ก็จะเป็นไอ้
ไม่เตาเนี่ยปลากัดก่อน
ตอนนี้ข้างๆเป็นเป็น
เราจะทำที่ตักน้ำส้มควันไม้
อ๋อครับ
เป็นท่อแก๊ส แต่ไม่ได้ทำ
น้ำส้มควันไม้นะครับ
เอาไปเผาก่อน <laughs> ทำยังไม่เสร็จ เตานี่พังเลยเอาไปแทนก่อน
ขออภัยนะครับคลิปเร็วไปหน่อยนะครับ
กัดถึงโรงนะเตา โรง เพราะในใจใช่ไหม กัดกัดกัดมันเนี่ย กัดมันเนี่ย มันเนี่ย มันไม่กัดมันเนี่ย อันนี้กลับมาค้างตะวันดับ มุกมุกมุก กัดนามุมเนี่ย นี่คือเรื่อง นี่เลาะเตรเลยไหมไอ้ก็กัดเตรเลย กัดเตรไหมอันนั้นเลย
ใกล้
เออหนูหอยกัดเนี่ยรู้ตัวมันเนี่ยเลย ที่ นี่เหรออะไรมากัดมันไม่นักกัดเลยมา
ปัจจุบันนี้
ถ้าแต่มันรู้สึกกัด เราจะเอาโซ่นั้นได้โต